อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการของเรา ออกนอกพื้นที่ครับพูดคุยกันถึงประเด็น ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ปี67ครับ ซึ่งรายการของเรา สายสัมพันธ์ฮัจญ์ ออกนอกพื้นที่เพื่อพูดคุยกับผู้สันทัดกรณี และฮุจญาตที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ในรอบนี้ซึ่งปริมาณของคนไทยเองปริมาณของ คนใต้เองในความเป็นมุสลิมที่จะเดินทาง มีกี่คน มีปัญหาและอุปสรรคอะไรพันปลือและก็ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่จะเดินทาง ซึ่งมีให้คิดมีให้ฟังมีให้แลกกันในรายการของเราวันนี้ ก่อนที่ยีไปคุยกับผู้สันทัดกรณีและฮุจญาตครับพี่น้องครับ ผักและสาระและเรื่องราวสิ่งที่น่าสนใจจากรายการของเราเดี๋ยวใจครับท่านผู้ชมครับ
จากการวิจัยพบว่าหนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหาร <laughs> ได้ช้า เนื่องจากนิโคตินทำให้เซลล์สมองอักเสบส่งผลต่อการประมวลผล ดูดิ ยังหาไม่เจอ ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาอีก ช่วยเขาอีก นี่ช่วยสุดๆแล้วนะ
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
ท่านผู้ชมครับรายการของเราวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ จากนายกสมาคมแซะแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการอิสลาม ฝ่ายกิจการฮัจญ์ประจำจังหวัดสงขลาครับฮัจญีเอกพงษ์ยี่ละขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ก็ความรัก ความสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์มีแด่ ท่านพิธีกรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามชมรายการอยู่ขณะนี้ทางบ้านทุกท่านครับผมฮัจญีเอกพงษ์ยีละหรืออิหมัมกิฟปัจจุบันก็เป็นนายกสมาคมแซะแห่งประเทศไทยและก็เป็นคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสงขลา ฝ่ายกิจการฮัจญ์ก็ยินดีอย่างยิ่งวันนี้ครับ
ครับวันนี้รอบนี้ ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมแซะต้องรู้เรื่องราวของชาวมุสลิมในประเทศไทยที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ
ปริมาณทั่วประเทศกี่คนครับ
ในปีนี้ได้ลงทะเบียนไว้ทั้งหมดพร้อมเดินทางนะครับ 7,738 คน ทางทั่วประเทศไทยครับและก็มีการเดินทางไป ประมาณ 80% แล้วนะครับก็หมายถึงว่าเดินทางไปประมาณสักเกือบ 6,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
6,000 กว่าคนนี้ได้เดินทางเรียบร้อยแล้วและก็ส่วนที่เหลือจะเดินทางก็เรียกว่ามีเที่ยวต้นเที่ยวปลายครับ
ครับ
การเดินทางนะครับตั้ง 7,738 นี้ แบ่งเป็นเที่ยวต้นเที่ยวต้นนี้ประมาณ 85% หรือ 80% ครับ ส่วนที่เหลือนะครับอีก 20% นี้ไปช่วงปลายนั่นหมายถึงว่าไกลๆจะถึง ฤดูกาลใกล้จะทำพิธีฮัจญ์ในปีนั้นครับ
ครับ
เรามาแล่นะครับ 7,738 คนนี้ มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ในข้อศาสนาบัญญัตินี่ครับได้บอกว่าการ ทำพิธีฮัจญ์หรือบางคนเรียกว่าแสวงบุญเนี่ยครับ เป็นรุกุลข้อที่5ครับแสดงว่าในรุกุลข้อที่5เนี่ยของอิสลามเนี่ยครับ มีคำว่าต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์หนึ่งครั้งในหนึ่งชีวิตนะครับ สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้นะครับข้อที่1นี่ครับเขาบอกว่าต้องมีทรัพย์สินเพียงพอ
เบียร์พ่อ
<laughs> แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นที่เขาประกาศว่าจะ270,000
เบียร์พ่อ
280,000นะครับหรือว่าคน290,000ก็แล้วแต่หรือต่ำกว่านั้น
ครับ
แสดงว่านี่เป็นปัจจัยข้อที่1เลยครับ
ต้องยังเบียร์
ต้องอย่างเบียร์ข้อที่2นี่ครับสุขภาพต้อง พร้อม
สมบูรณ์
สุขภาพนี่ต้องพร้อมสมบูรณ์ไม่อยู่ในการแพทย์ห้ามเดินทาง ไม่อยู่ในขั้นวิกฤตร่างกายนี่ครับเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันหรือว่าเป็นความดันเบาหวานหรือโรคไตหรืออื่นๆที่แพทย์สั่งห้ามเดินทางอันนี้ไม่สามารถเดินทางได้
ครับ
ข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งข้อที่3ครับการสัญจรเดินทางต้องปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ข้อสำคัญสรุปว่า ผู้ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยต้องมีคุณสมบัติ3ประการข้อแรกมีทรัพย์สินเงินทอง เพียงพอทั้งไปทั้งลบและข้อสำคัญ มีเบี้ยไว้ที่บ้านกัน ไม่ใช่ว่าบอกว่าสามีไปภรรยาเนี่ยไม่ได้มีเบี้ยติดตัวไว้ที่บ้านลูก ภรรยาหรือผู้ที่เราเนี่ย ดูแลต้องมีทรัพย์สินเพียงพอเช่นเดียวกันเหมือนกับคนเดินทางไปและก็กลับและก็คนที่อยู่ทางบ้านนี้ในระยะเวลา40วันก็ดี50วันก็ดีต้องมีปัจจัย เพื่อที่จะดูแลเขาเหล่านั้นให้อยู่ได้ครบ40วัน ข้อที่2นี่สุขภาพนะครับข้อที่3ก็การเดินทางต้องปลอดภัย ต่างไปต่างลบ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องราวเดินทางมาก่อนทางเรือครับวันนี้นี่เครื่องบินเมาลำหรือ เครื่องบินที่มีจัดพิเศษสำหรับเที่ยวบินนั้นๆไม่อยู่ในภาวะสงครามไม่อยู่ในการเสี่ยงนะครับนี่ก็เป็นพื้นฐานหลักที่คนทั้งหมด
ครับ
7,738 ต้องมีในเบื้องต้นนะครับ
ในส่วนของประชาชนที่ว่าเดินทางไปแล้วพุทธญาติที่เดินทางไปแล้วอะ ใช้ระยะเวลาในการอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียกี่วันกี่เดือน
ผมประกอบบันนี้ครับมีอยู่สองเมืองใหญ่ๆที่ผู้แสวงบุญนี่ครับหรือคนที่เดินทางไปทำพิธีฮัจญ์นี่ครับหรือฮุจญาตเนี่ยมีสองเมืองใหญ่ๆเมืองแรกที่เราต้องเดินทางไปเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองมะดีนะห์ นะครับหรือว่านครมะดีนะห์ ซึ่งห่างจากเมืองที่สองนี่ครับ เรียกว่านครมักกะหรือเมืองมักกะนะครับ เดิน ระยะทางสองเมืองนี้เนี่ยห่างกันประมาณ5ชั่วโมงหรือ443กิโล ฉะนั้นนะครับผู้เดินทางไปที่ฮัจญ์เนี่ยตามที่ท่านพิธีกรบอกว่าต้องไปไหนมังทำไรมัง ผู้ที่เดินทางไปก่อนหน้านี้แหละเที่ยวปฐมฤกษ์ในวันที่13 14 15ก็ดีนะครับนะ เราเดินทางไปเมืองมะดีนะห์ก่อนครับ สายการบิน เมาลำ หรือสายการบินที่จัดการโดยการบินไทยซาอุดิอาระเบียนะครับเดินทางไปที่เมืองมะดีนะห์นี่เป็นเวลา8วัน ซึ่ง8วันนี้ครับทำไรมังนะครับอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นี่น่าสนใจ นะครับมีคำถามกันเยอะว่าทำไมต้องอยู่8วันอยู่5วันได้ไหม6วันได้ไหมครับหรือว่าอยู่มากวันได้ไหมครับได้ครับแต่การแบ่งของผู้นำกลุ่มของบริษัทนี้เขาจะแบ่งให้เกิดความพอดีครับเกิดความพอดีหนึ่งการเป็นอยู่8วันที่ นครมะดีนะห์นี้เขาเรียกเพียงพอในการทำภารกิจเบื้องต้น เช่นละหมาดที่มัสยิดนบาวีหรือที่เรียกว่ามัสยิดนบีนะครับให้ครบ40วัน ให้ครบ40วักตู คำว่า40วักตูคือ40เวลา นะครับซึ่งภาคพุทธบุญตรงนี้เนี่ยครับได้ระบุว่าชัดเจนว่า บ่าวของอัลลอฮ์ผู้ศรัทธาหรือ มุสลิมีนมุสลิมะที่เดินทางไปถึงเมืองมะดีนะห์และเขา ละหมาดที่นั่น ครบ40วักตูหรือ40เวลานะครับเขาจะได้รับการปลอดภัยจากคนที่ หลอกลวงหล่อลวงคนมุนาฟิกและจะเป็นส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความใฝ่ฝันเช่นเดียวกันครับถ้าหากท่านพิธีกรมึงได้เดินทางไปเนี่ยก็ต้องใฝ่ฝันว่าตรงละหมาดที่เมืองมะดีนะห์นี้ให้ครบ40เพลาหรือ40วักตูจะได้รอดพ้นจากคนมุนาฟิกและก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวสวรรค์นะครับ
แสดงว่าหลังจากนั้นก็ข่าวเมกะเลย
ถูกต้องครับแต่เขาจะเก็บเกี่ยวเป็นวันนี้ครับ ข้ออนุญาตที่จะบอกว่าชาวเมืองมะดีนะห์ที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยครับมันมีเหตุการณ์สำคัญอยู่หลายประการแต่ผมขออยากสักนิดเดียวพอว่าทุกคนต้องไปเยี่ยมเขาอูฮุดครับซึ่งเป็นสมรภูมิรบที่นบีเนี่ยได้ทำสงครามและก็มีผู้ที่พลีชีพเขาเรียกว่านักรบชูฮาดะ ฟังอยู่ที่นั่นก็เราก็ไปเยี่ยมนักรบชูฮาดะหลังจากนั้นเราก็ไปเยี่ยมมัสยิดกูบา มัสยิดกูบานี่ครับห่างจากเมืองมะดีนะห์ประมาณ3 กิโลจุด 5เป็นมัสยิดหลังแรกที่แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ครับได้ทำกับ มือของท่านเอง และก็ไปเยี่ยมประวัติศาสตร์อีกมากมายนะครับเช่นมัสยิดเช่นกูโบ บากียะนะครับเป็นสุสานฝังเครือญาติของนบีและก็เป็นสุสานเป็นที่ฝังของ นักรบนะครับ หลายๆคนนะครับและก็บรรดานาบีหลายๆคน ฉะนั้นเนี่ยความเป็นอยู่ในเมืองมะดีนะห์8 วันนี้ ทุกคนเนี่ยไม่สามารถอยู่นิ่งได้ ต้อง ฟวนฟายและก็ไปเยี่ยมประวัติศาสตร์เนี่ยให้เต็มที่ทั้ง8 วัน 8 วันนี่ครับหลังจากนั้นท่านถามว่าไปไหน
ไปไหน
ที่นี่ ข่าวเมืองมักกะ หรือเดินทางข่าวเมือง นครมักกะ อีกเมืองหนึ่งซึ่งถึงมีความไกลระยะเวลาประมาณ5 ชั่วโมงหรือ400กว่ากิโล
ครับ
นี่เป็นเมืองสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นเมืองที่เราเนี่ย จะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในเดือนซุลฮิจญะห์ ในวันที่9ซุลฮิจญะห์ครับที่นี่เมืองนี้นะครับก่อนที่จะเดินทางก่อนที่ทำพิธีฮัจญ์นี่ครับมันก็มีเหตุการณ์มันก็มีความ จำเป็นและก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
ครับ
นครมักกะนี่ครับมันมีความสำคัญยิ่งยวดในข้อแรกเลยว่าการเดินทางเข้าเมืองมักกะนี่ครับเราต้อง เขาเรียกว่าต้องสำรวมโดยการนุ่งขาวห่มขาว ผู้หญิงก็ ใส่ชุดธรรมดาหรือชุดขาวแต่มันมีข้อสำคัญว่าก่อนเดินทางเข้าเมืองมักกะ ทุกมุมเมืองไม่ว่าจะเป็นทางเมืองมะดีนะห์ก็ดีหรือว่าเจดดาห์ก็ดีครับ ก่อนเข้าเมืองมันจะมีขอบเขตอยู่ว่า ศาสนิกหรือว่าพี่น้องมุสลิมเรา ต้องประกอบ พิธีอุมเราะห์เข้าไป แต่หากว่าฝ่าฝืน ไม่ได้ครับ ฉะนั้นไม่ว่าหญิงหรือชายที่จะเดินทางเข้าไปเมืองนี้ คนที่มาจากเมืองอื่นๆนะครับนะไม่ใช่ชาวเมืองมักกะหรือเมืองมะดีนะห์นะครับ เขาเหล่านั้นต้อง คลองอิหรอม นุ่งขาวห่มขาวสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็เนียดอุมเราะห์เข้าไป เพื่อที่จะเข้าเมืองนี้เป็นไปตามกฎและมารยาทของการเข้าเมือง
ครับ
ไม่ยากครับ เราก็ใช้ พื้นที่ใช้ความรู้ที่มีอยู่เราก็ไปที่เขตที่จะต้องตั้งเจตนาเรื่องว่าเนียด และก็ เดินทางเข้าเมืองนี้นี่คือความสำคัญลำดับหนึ่งเลย ไม่สามารถที่จะยกเว้นได้ เพราะสองเมืองนี้ในเบื้องต้น ศาสนิกอื่นๆเข้าไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นนครมะดีนะห์ก็ดีนครมักกะฮ์ก็ดีนะครับสองเมืองนี้เนี่ยเข้าไม่ได้ฉะนั้นมุสลิมมุสลิมีนมุสลิมะที่จะเดินทางเข้าไปก็ต้องตั้งเจตนาเนียดคลองอิหรอมเข้าไป
ครับ
เพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองนี้หลังจากเจตนาเนียดแล้วนั่นคือเราผ่านรุกุลข้อที่หนึ่งแล้วเรากลับไปทำการตอวาฟที่เขาเรียกว่ากะบะยินดำครับ7 รอบ และก็ข้อต่อไปข้อที่3เราก็ไปทำการสะแอหรือที่เรียกว่าเดิน ระหว่างภูเขาโซฟาอีก7เที่ยวเป็นรุกุลข้อที่3และข้อที่4เราก็ทำการสุดท้ายโดยการตะฮาลุนเรียกว่ากริบผมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยต้องเรียบเรียง เป็นข้อที่5ไม่สามารถที่จะทำกระโดดได้ แสดงว่านี่คือภาคผลบุญข้อแรกและเป็นสิ่งที่จำเป็น เนื้ออื่นใดสำหรับคนที่เยือนเมือง มักกะตุนมุกัรรอมะห์หรือที่เรียกว่าเมืองแผ่นดินฮารามหรือที่เรียกว่า มัสยิดฮารอม ฉะนั้นเนี่ยความประเสริฐที่จะต้องลืมไม่ได้เลยครับ ท่านพิธีกรครับ คนที่เข้าเมืองมักกะและก็ไปละหมาดที่มัสยิดว่าฮารอมนะครับภาคผลบุญ100,000ผลบุญ ไม่มีที่ใดในโลก ระบุไว้ชัดเจนในอัลกุรอานและในหลักฐานชัดเจนว่า ผู้ศรัทธา บ่าวของอัลลอฮ์ที่เดินทางเข้าไปที่ละหมาดที่นั้นในมัสยิดฮารอมนะครับหนึ่งครั้งหรือหนึ่งวักตูหนึ่งเพลานะครับหนึ่งการละหมาดนี่ จะได้ภาคผลบุญถึง100,000ผลบุญนี่คือความประเสริฐหากว่าบางบ่าวหรือว่าท่านพิธีกรนี่ครับเสียเบียร์ไป 28,000 ไอ้ 280,000 คุ้มค่าครับ แค่ละหมาดครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าท่านต้องละหมาดกี่ปีมั้งครับจะได้100,000ภาคผลบุญที่บ้านเราเนี่ยครับ ละหมาดหนึ่งได้หนึ่ง นะครับหรือละหมาดที่มัสยิดหนึ่งได้27กว่าจะเทียบเท่ากับ100,000เนี่ยท่านต้องละหมาดสักกี่ปีนะครับหลายสิบปีฉะนั้นนะครับนี่คือความประเสริฐ จะบอกกับ ผู้แสวงบุญหรือว่าฮุจญาตหรือผู้ที่ทำพิธีฮัจญ์ ในทุกปีนะครับท่านจึงตระหนักว่านี่คือ สิ่งที่ท่านเนี่ยหาไม่ได้ บ้านเราไม่มี
พี่น้องที่ไปแล้ว
ครับไปแล้ว
และก็เหลือพี่น้องที่ยังไม่ไปที่ณวันนี้ที่เราออกอากาศอยู่ในตอนนี้
ครับ ไปเพราะว่า
มีความต่างกันพันคือไอ้ไปก่อนกับไปทีหลัง
เหมือนกันครับเพราะว่าในสิ่งเหล่านี้นะครับ ในข้อบัญญัติให้กับผู้ที่เดินทางไปทำพิธีฮัจญ์นะครับ กับ ยังไม่ไปที่หรือคนที่ไปแล้วลบแล้วนะครับเขาวัดกันทีนิดเดียวครับ วันนี้เนี่ย คนที่ไม่ไปก่อน แค่คุณตั้งเจตนาว่า หนึ่งครั้ง บอกกับพระเจ้าบอกกับยาอัลลอฮ์นี่ ฉันนี่ตั้งใจที่จะไป ตั้งใจที่จะไปทุกปีนะแต่ไปปีไหนนี่ครับ ไม่เคยมีใครสัปดาห์ ถ้ากับวันลอลัม เขาเหล่านั้นเนี่ยจะได้ ภาคผลบุญเทียบเท่าเขาเนี่ยธรรมัดแล้ว นี่คือคนที่ยังไม่ไปแต่ตั้งเจตนา ตั้งเนียดไว้ว่า ต้องไปสักครั้งหนึ่ง ปีหน้านี่แหละแต่ถ้าไม่ได้ไปหลักก็เนียด ตั้งเจตนาไปปีต่อไปหลัก คนเหล่านี้จะได้ภาคผลบุญเหมือนกับเขาไปทำฮัจญ์แล้วครับพอเราตั้งเจตนาว่า อยากจะไม่ ตั้งเจตนาอย่างแต่ไม่เนียดครับนั่นคือความขาดทุน สำหรับคนที่ไปแล้วทำอยู่ตอนนี้นะครับหรือคนที่กลับมาแล้วทุกๆปี เขาวัดกันเทว่าฮัจญ์อันอัลลอฮ์เนี่ยได้ตอบรับหรือไม่ เพราะฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับนี้มันก็ ไม่มีอื่นใดที่จะตอบแทนให้กับคนเหล่านั้น นอกจากสวงสวรรค์อันฮัจญุนมับรูรไลซะละฮุญะซาอุอิลลัลญันนะห์ เราสิ่งที่หลักฐานบอกว่าชัดเจนว่าฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับ หรือที่เรียกว่าฮัจญ์มับรูรนั่นครับ เป็นฮัจญ์ที่สวงสวรรค์เท่านั้น ที่จะมอบให้คนนี้แสดงว่าถ้าพี่น้องไปสักครั้งเดียวก็แล้วแต่แต่เป็นฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับมันครับ นั่นคือ ความสำเร็จของการทำฮัจญ์ครับ ครับบางคนก็กลับมานี่ยังอยู่ในภาวะพะวงเหมือนเดิม ขออภัยครับมีการอยู่ในวงอบายมุข เล่นการพนันหรือก็ดีหรือว่าอยู่ในวงวนของการวงวนการดอกเบี้ย วงวนอยู่กับเรื่องราวสิ่งที่มันไม่ใช่มันเป็นที่คำสั่งที่อัลลอฮ์ห้ามครับ นี่คือ ชัดเจนว่าฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ตอบรับคือฮัจญ์มับรูร กับว่าสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ที่ว่าการเปลี่ยนแปลง กลับมาถ้าว่าฮุจญาตคนนั้นสังเกตได้เลยเขาเปลี่ยนแปลง จากนุ่งเกงขาสั้นนุ่งเกง ที่ว่ามันไม่ถูกตามกฎของศาสนาบัญญัติ กลับมานุ่งเสื้อโตบขาว หนึ่ง ผ้าถุงไปละหมาดไป คอยช่วยเหลือปฏิบัติ ภรรยาอย่างดีท่านไปกับนะมากัน ถ้าท่านพิธีกรไปแล้วก็ลบมาปฏิบัติภรรยาอย่างดีลบมาปฏิบัติลูกอย่างดีให้ภรรยาและลูกอยู่ในคันลองของธรรมอยู่ในศาสนา อยู่ใน คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อยู่ในสิ่งที่อัลลอฮ์นี่ห้ามและก็เขาเหล่านั้นเขาก็ไม่ก้าวไกลนี่ครับฮัตตีเป็นแปลงและฮัตตีมับรูดครับ
ครับ คนไทยที่ไปแล้วในตอนนี้
ครับ
ที่เมกะ ในความหมายกำลังอีข่าวเมกะเลยแหละ
ครับ
คือในความหมายก็คือมี ผู้ดูแลเพียบพร้อมและได้รับรายงานเรื่องของสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นมาก
ครับ ตอนนี้ผู้ที่เดินทางไปก่อนนะครับแน่นอนครับข้อแรกเนี่ยเราบอกว่า สุขภาพร่างกายนะครับดี เพราะอะไรครับคนไทยเนี่ย ต้อง บอกกันตรงว่าสามารถทนทานได้ประมาณ2 อาทิตย์ ไม่ว่าทนทานเรื่องการฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านี้ครับนะมีการฉีดวัคซีนถึง2 เข็มวัคซีน แรกก็ไข้หวัดใหญ่ วัคซีนเข็มที่2ก็ไข้หลังแอ่น วัคซีนก็ช่วยได้เยอะนะครับที่จะให้เขาเนี่ยมีความเขาเรียกว่าแข็งแรงสามารถทนต่ออากาศร้อนได้หรือว่าทนต่อ การเป็นอยู่ใน นครมักกะหรือมะดีนะห์ได้จากการรายงานคนเดินทางไปแล้วตอนนี้นะครับเริ่มทยอยเมื่ออายุครบ8 วัน และวันที่9นี่ครับเขาจะทยอยกันเข้าเมืองมักกะ ยังไม่มีคนที่ไม่บายนักยังไม่มีนะครับยังไม่ได้รับรายงานและก็ คนที่เสียชีวิตยังไม่มีนะครับสรุปว่าคนเดินทางไปแล้วเนี่ยครับประมาณสัก 6,000 คนเนี่ยครับ ยังมีสุขภาพร่างกาย ที่ดีมีมังกาไอนี่ก็ไอนะครับเรื่องของไอเรื่องของคายเล็กน้อย นะครับเรื่องราวของอื่นๆที่มันแก๊สเมยในธรรมดาการเดินเยอะๆนี่ เป็นเรื่องราวที่โชคดีในปีนี้ครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่แพทย์ 43 เจ้าหน้าที่พร้อมแพทย์เนี่ยครับได้ดูแลสุขภาพร่างกายคอยแนะนำมีเบอร์โทรติดต่อแพทย์เรียบร้อยอันนี้ก็ได้รับจากแพทย์นะครับคุณหมอ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านก็รายงานมาประจำนะครับซุนกิบลียูโซะนะครับเป็นหัวหน้าแพทย์ ไทยประจำ เมือง ซาอุดีอาระเบียในปีนี้ท่านบอกว่าเป็นหน้าที่หลักของทางแพทย์เลยว่าหนึ่งให้มีการ เจ็บป่วยน้อยที่สุดครับ สอง ไม่ให้มีการตาย นะครับซึ่งก็ต้อง ช่วยกันระวังไม่ว่าจะเป็นแซผู้นำกลุ่มหรือหมอนะครับติดตามใกล้ชิดสำหรับผู้ที่เดินทางไปแล้วมีตัวแดงกันครับ ผู้เดินทางนี้ขออย่างนิดนึงครับมีอยู่3ระดับอันดับแรกคือตัวแดง ตัวแดงนี่ได้แปะได้ปะไว้ที่สมุดสุขภาพสีขาวของประจำตัวหุ่นหยาดอันนี้อย่าลืมแต่คนเดินทางไปแล้วนี่ครับพกไว้ดีคนที่ไม่ไปที่ต้องพาไปครับสมุดสุขภาพประจำตัวผู้แสวงบุญหรือว่าหุ่นญาติอันนี้ต้องพาไปก็จะแปะสีแดงคือสีแดงอันนี้แสดงต้องระวังตั้งแพทย์ตั้งแซ่ตั้งบริษัทต้องระวังคนนี้ คอยติดตามย้ายคาดยา ย้ายไปบุกอากาศร้อนย้ายไปคนที่มากๆย้ายไปเจอฝุ่นเยอะๆหนองเมืองนะครับนี่คือแดง ข้อที่สองคนที่เหลืองครับนี่เหลืองนี่เขาเรียกว่าพึงระวัง แดงนี่ติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับเหลืองนี่ ระวังอาจจะว่ามีความดันมีเบาหวานไอ้แดงนี่อาจจะนักคิดหรือว่าใจครับไอ้แบบนี้ครับไต ทำตาย วายได้อันนี้ต้องระวังข้อที่สองเหลืองความดันเบาหวานได้แบบนี้ เหล็กเคี้ยวปกติ นะครับซึ่งที่ผ่านมาในการเสียชีวิตนี้ไปที่แดงมากว่าครับ ปอแดงเนี่ยมันกลายไปเทา ปอเท่านี้ก็มาเท่านี้ครับพึงระวังอย่างใกล้ชิดนะครับนี่คือสิ่งที่ ลาวกันว่าอุจจาทั้งหมด 6,000 กว่าคนถึงไปแล้วเดินเริ่มทยอยเดินทางข้ามมานครมักกะสุขภาพตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต และก็ยังไม่มีคนที่เข้าโรงพยาบาลเพื่อที่จะไปอยู่ในห้องแอดมิดหรือว่าห้องอะไรเรียก ICU ยังไม่มี
ก็ในความหมายก็คือชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปใน เที่ยวสุดท้าย
ครับ
วันไหน
มีหาดใหญ่ วันที่8วันที่9อันนี้ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องไปร่วมส่ง การส่งผู้แสงบุญนี่ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราทำกันมายาวนาน
ครับ
ถามว่ามันมีภาคผลบุญอะไรมั้งครับมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ที่หัวใจเนี่ย รักการไปส่งหุ่นยานนี่ครับ มันจะได้รักการไปทำฮัจญ์และก็ทำให้เราเนี่ยได้มีความเพียรพยายามมากขึ้นนี่คือสิ่งที่วันที่8วันที่9ณสนามบินหาดใหญ่ และก็วันที่10 11สนามบินสุวรรณภูมิเช่นเดียวกันครับเป็นการเมาลำของสายการบินซาอุดิอาระเบียหาดใหญ่นี้เป็นสายการบิน ไทยนะครับ
เวลาไม่ใช่แล้วขอบคุณโตอีมัมครับ
ครับ
และนายกสมาคมแซ่ด้วย เดี๋ยวเราไปเล่ ผู้ที่จะเดินทางไป ในเที่ยวสุดท้าย ซึ่งดังค่อยเราอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปเลยครับ
ใฝ่ฝันเจตนาและตั้งใจนั้น เริ่มต้นจากหลักการที่5ประการ
ครับ
ที่จากศาสนาบัญญัติไว้ จากหลักการที่ถูกต้อง บัญญัติไว้ ถึงการไปทำฮัจญ์ที่นครเมกะ เป็นลำดับที่5กำหนดไว้
ภาคบังคับ
จากบังคับ ถึงกับ ตั้งใจเลยเจตนาเนียด ไว้ตั้งแต่ตอนนู้นเลย คือนานมาแล้ว เมื่อเรา มีความ สามารถจะไปได้นั้นก็เนี่ยแล้วว่าต้องไป ถึงกับวัน นี้ก็มาถึงจนได้ว่าได้ไป อันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮฺตะอาลาให้ ได้ไป หลักๆการความพร้อมของการไปฮัจญ์ก็คือเรื่องราวการเรียนรู้การศึกษา และก็ให้ถูกต้องตามหลักการคนที่จะไปทำฮัจญ์นะ
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของสายสัมพันธ์ฮัจญ์ ซึ่งดำเนินการมาถึงวินาทีสุดท้ายในวันนี้ การเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของคนไทยของชาวไทยมุสลิม ในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจสำคัญอีกประการหนึ่งของชาวไทยมุสลิม รายการของเรา ต้องลาไปก่อนครับพบกันไหมโอกาสหน้า สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์